Action
สวัสดีค่ะ
Hey กวน
มาพบกันกับรายการ Ping and Five แล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว แว่นตอนกลางคืนตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะคะเราจะมารีวิว แว่นนะคะ นี่คือแว่นของเราที่เรารีวิวเมื่อเช้ามันเป็นตอนกลางวันเราจะมารีวิว
พิงพิงถอยไปหน่อยได้ไหมมันใกล้ไปหนูถอยไปเบาะพานะ
ตอนกลางคืนนะคะเนี่ยนะคะเราลองใส่
พิงนั่งเบาะพาเลยอะ
เราลองใส่ดูนะคะ
นั่งเอนไปเลยอ่ะ
เราลองใส่ดูนะคะ ใส่ดูนะคะนี่นะคะใส่ดูมันสว่างขึ้นเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวจะลองให้ท่านผู้ชมใส่ดูนะคะ ฝาก เนี่ยท่านผู้ชมใส่ดูนะคะ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม
อืม
น่าจะโอเคไหม โอเคนะคะ เนี่ยมันเป็นแว่นสำหรับการใส่สำหรับ ตอนกลางคืนเดี๋ยวคุณรีวิวต่อเลยค่ะคุณ คุณไปออดคุณรีวิวต่อค่ะ
อ่าถอยไปหน่อยสิถอยไปใกล้ไปนะ คือผมใส่แล้วนะมัน เห็นลูกใส่แล้วเขาบอกว่าปวดตา แต่มันก็ร้อยกว่าบาทนะมันสว่างขึ้นนะ แต่ก็ไม่แต่คือข้อดีมันคือมันใส่สบาย ใส่สบายน้ำหนักเบาเพราะมันเป็นพลาสติกนะมันก็เป็นเกรดแบบ กระโปงโคกเก๊กแหละแต่ไม่ค่อยดีมากแต่ว่าใส่แล้วมันแบบเบาแล้วแบบใส่สบายแบบ
มันเป็นเกรดดีดีไม่ใช่ถึงกับดีมากใช่ไหมคะ
ใส่นานๆก็ไม่รู้สึกว่ามันเมื่อยอ่ะมันมันโอเคตรงนี้นะครับแต่เรื่องแสงสีมันก็คงแบบอ่าผมก็ว่าก็ใช้ได้ ในราคาร้อยกว่าบาทนี่ก็ โอเคครับสวัสดีครับ